ครับ สำหรับขั้นตอนการเตรียมไม้ลำตัวของเครื่องร่อนนะครับ ใน การสร้างเนี่ย ผมก็จะใช้ ช่อ ดอกแขมนะครับที่เราเรียกว่าลำแขมนั่นเองนะครับซึ่งตัวนี้เป็น ก้านช่อดอกที่เขานำเอาไปทำเป็นไม้กวาดนะครับส่วนที่เหลือก็จะเป็น ก้านดอกนะครับ ผมก็จะเลือกลำที่มีมันมีขนาด เล็กๆนะครับเส้นผ่าศูนย์กลางตรงโคนสักประมาณสัก สามถึงสี่ มิลแล้วก็เลี้ยวไปหา ด้านปลายนะครับ ซึ่งก็จะต้องเลือกลำที่ มีความสมบูรณ์นะครับไม่คด ไม่งอมากจนเกินไป ครับ หลังจากนี้เราก็ต้องใช้เปลวไฟอ่อนๆดัดเพื่อหนึ่งก็คือไล่ความชื้นสองก็คือดัดให้มันมี ความตรงนะครับมากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ พร้อมแล้วเราก็ มา ดัดกันเลยนะครับ ใช้เปลวไฟอ่อนๆนะครับไม่ต้อง แรงมากนะครับ วิธีการเอาเข้าก็คือ ดึงลนนะครับ ดึงชักกลับไป ไปมานะครับ อย่าให้โดนเยอะนะครับถ้าโดนเยอะก็จะทำให้ ไหม้ได้นะครับ อพอ ลนไปสักพักนะครับก็ออกมาจับข้างนอกนะครับ เริ่มตรงได้ที่แล้วก็ใช้เปลวไฟ ไล่นะครับดึงชักกลับดึงชักกลับนะครับไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ลอง กดไล่ ให้ตรง นะครับ ซึ่ง หัวใจอีกอย่างหนึ่งในการปรับเครื่องร่อนแล้วร่อนได้ง่ายได้ เร็วนะครับก็คือไม้ลำตัวนะครับดังนั้นไม้ลำตัวที่ทำก็จะต้องมี การดัดการปรับแต่งให้ตรงนะครับแล้วก็น้ำหนักต้องเบานะครับต้องเบา บางคนกังวลว่าลำเล็กไปเดี๋ยวเวลาตกกระแทกแล้วจะหักนะอันนี้บางคนก็ ก็เคยเจอผม ผมรู้สึกจะเคยเจออยู่ไม่กี่ครั้งนะครับเพราะส่วนใหญ่แล้ว เวลาตกกระแทกเนี่ยก็จะไม่ไม่ลงในลักษณะที่ปักดิ่งนะครับ อ่านี้พอได้ที่แล้วนะครับก็เป็นอันเสร็จสำหรับการ ดัดลำตัวนะครับหลังจากนั้นเราก็นำไปวัดความยาวแล้วก็ตัดความยาวตามที่เราต้องการ ครับ